เกมนี้ ขอ เพิ่ม ขอลูกวีลแชร์4คัน แล้วก็ ลูก เดินได้ใครก็ได้อีก4คนเชิญครับ เร็ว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 ใครอยากเล่นมาเลย
เกมนี้ต้องใช้แฟนคลับกันกี่คนครับ
เหมือนเดิมครับ8คน
8 คน
รวมพี่แอมด้วยไหมโอเคพี่แอมเล่นไหมครับ ฮะ
เกมนี้มีแอมด้วยเหรอ มันต้องเป่าแป้งเมื่อกี้หรอ ขออาสาสมัคร8 คนครับ
8คนครับเอาลูกๆอยู่ที่เดิมเลยแม่ยอมให้อยู่ที่เดิมเลย ให้ลูก วิวชัยอยู่ที่เดิมนะครับแต่เดินได้เดี๋ยวจะให้ไปช่วยกันกิน ล่ะ